สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮามาบัวลภาเนาะขายประตูให้ยังมันอันนั้นน่ะ
ไปลงไปหา
เฮามื้อนี้มาบัวลภา
หาผู้สาว
นะคือเป็นแนวนี้อ่ะจะเปิดแสงไฟมันเฮาอ่ะ
เออน่าจะพอแวดไปเครื่องลงมาลงมา
ตลาดบัวลภาตลาดบัวลภาเอ้าคือเป็นแดงอันนี้กล้องค่อยน่ะแอม
โอ้ยตาสั่งเด้
อ่ะจับจับจับ
ใส่เอาอู้มึงเอาเอาเบอร์เขากันนี่โอ้ยฟังเด้น้อยอันนี้บ่
อืมจ้ะ
นี่มื้อนี้พาพาขนมน้อยมาอันบัวลภานี่ลุงนี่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 ขนมน้อยอันเฮามาแวะซื้อของกินอยากกินข้าวเนาะเฮาสิเมื่อบ้านหยังแอม
บ่
พาขยม
บ้านโกนขะโยม
เออเราขับรถน้อยได้เอ้า
มาแวะซื้อของกินก่อนเนาะเมารถหน้าตาก็โทรมๆ
ก็ ตั้งพาเดี๋ยวมาดองนี่บอกพอดีล้านหกแสนเนาะเอ้ยอันนั้นเรากระจกเอาแม่นบอก
ดังก็แมบแมบใหญ่นะดังแมบหน้าเป็น
ไปหมดแล้ว
เออมันเปิดยุบลงยุบลง
นั่นแหละเอไปเถอะแหละ
ทำมันเหนียว
รู้สึกเห็นสั้นเออแอมซื้อขนมเพื่ออันอันลูกชายคก <laughs> ซื้อขนมเพื่อลูกเอ้ยมาเด้เอ้ยแต่งกันเด้
มันเอาข้าวจี้บ่นั่นน่ะ
เนี่ยซื้อเด้เอาตัวนี้เด้
แม่เราเบอร์ข้าวจี้แล้วเบอร์นะ
เอาสองอันเนาะไม่เนาะ
ถ้าก็อยากได้ขนมนี้เนาะ
ก้อนใส่นะ
ไปศึกษา
เจ๊จ่าย <laughs> เอาสามเลยบ่แม่เอาสามเลยบ่
ว่าบอก ยาย
ฮะเอาไม่ให้เขาเลย
อันเท่าไหร่
กินน้ำ
คือไม่ได้สิบพันเลย
อืม
ห้าสิบห้าใส่เนื้อหกสิบได้บ่
<laughs>
นี่แอมนี่ขายเครื่องมือสอง
อืม
นุ่งไปให้ไปหน้านุ่งยามหนาวก็ได้เห็นบ่แม่นบ่ลูกอ้าเล็บมืออะแอมนี่เล็บมือยาวแล้วก็ดำพร้อมลูกข่อยอะ
ตลาดบุรพา
ห้าสิบห้า
มันบ่ใหญ่ไปเนาะน้อย
ตลาดบัวลภาตลาด
อืมมันธรรมดา
มันเป็นเมืองน้อยๆเอามาหมูแอม
น้องเนาะ
บ่เอาก็ยากบ่กินก็ยากแต่ข้อยอยากเด้ขนมทอดน่ะ ไปซื้อปะ
ไปซื้อเงินมานำบ่
มีอยู่
ไป ขอบคุณแซ่บเลย
ซื้อขนมแน่ ขนม ขายนี่แหละ
นั่นแหละ มันเมารถ ฮะ เอา
แต่เมารถแล้วเดี๋ยว แอมจับแอม เอ๊ะ เมารถ
มันบอก
นี่
ที่สีเนี่ย
มันตลก
คนหนึ่งเมารถนั่งอยู่ตลอดเลย ไม่ไหวแล้วแต่เอ๋ ขนมน้อยไหวตลอดเลย ขนมไม่รับเลยขนมนี่
ตักน้อยเดียว
ไปเสิร์ฟแบบนี้
คุณโหดเด้อ
ไปบ้านโกนขยง
เก้าแม่นบ่
เคยค่อยลืมเบิก
เลย บักลานนะได้ไหม
ยัง
บักลานเอ้า
ไงอะ ซึมเศร้าเลยนะ เมาแล้ว เออ บกน้องเป่าน้องเป่า บ้านน้องเป่า
น้องปิง
ขนม
น้องปิงสิบ่
น้ำน้อยน้ำน้อย
ขนม
คือเป่าอ่ะ
มีนอนเลยคนนี้
หาหมวกอะ
เห็นแต่แก้มอ่ะ ขับรถเพิ่นเจนะโคอีกแล้วนี่ค่ะ
มันไกลเลยเสาหา
เฮานะ ตอนนี้เฮามาฮอดบ้านกวนขยม แล้ว
เมาเลย
ไม่ไหวเลยปะเกีย
เออ
เอาตัวนี้ยาเลยเองเนี่ย หาสูบเสื้อผู้บ่าวบัวผ้าอีกแบบนี้แอม ติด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  อ้าหมาน้อยๆแอม แอมก็สาวน้ำฝนนั่น เบิ่งโทรศัพท์
เอากินเลยแม่นมน่ะ
โทรศัพท์
กินเลย <laughs> โอ้ย เรื่องอ่ะ ดึงของนะ
มันแกงสิเกิมเมฆอะ
เอาออกเลยนะ เอาออกมันเก่า
อามาถึงในมา
ช่วยเกิมนะ
น้ำลายย้อยเนี่ยนะ
ให้หยัง
มาลินมาชมนี่เอ้ยน้องได้ทั้งปีเลยเด้อล่ะ มาหับมาห้องเอาได้เออ จับแขนไว้มัดแขนเอาละได้เด้อ ให้ใหญ่เพียงตาแก่เพียงนายได้ล่ะเอ้ย เออกันเกิดมากอะมาหอดเฮือนหอดชานเลยเอ้ยน้องได้มาหับมาจมเอาละได้จับพัน แขนไว้มัดแขนเอาละได้หับห้องละได้ให้ใหญ่ให้ชูงได้ใหญ่เพียงตาแก่เพียงนายได้เด้อ บ่ให้ให้ลายได้เด้อ
นม
เท่าลอกเท่าลอกไว้หัวงอกหัวขาวได้ เออให้อยู่น้ำเอ้ยน้ำน้องเลยได้
เช็ดให้เช็ดก่อน
น้ำลูกน้ำเต้าเลย
หัวนม
ขึ้นได้กืดได้คานอะไรอะจับเข็นไว้มัดเข็นเอาละได้หับห้องเอาได้เออมากินเนาะหมักใบหมักตอกกันเลย เมื่อแรงมื่ออื่นพุ่นจังเอาไก่ให้กินไก่ ฮ่าฮ่าฮ่า
จ้า
ตามอนได้หับห้องเอาละได้เด้อล่ะเด้อ จับเข็นไว้มัดเข็นเอาละได้หับห้องละได้ให้ใหญ่ให้ชูงได้ ใหญ่เพียงตาเก้เพียงนายได้เด้อ
เอื้อยช่วยเด้อมันเอง
ใหญ่ให้ชูงเด้อ อากูไทยกูแต่ยากยาก คน กากู คนกาชอ จับกูดไอ้หมู จะได้อย่าเมายา
ผู้ผู้บ่าวผู้สาวน้อยเนาะอันนี้ เขาถ่ายคลิปตอนก่อนนะเดี๋ยวนี้ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว ปีปลายแล้ว อันนี้ญาติพี่น้องหลายๆคนเนาะ
ชื่ออะไรนะชื่อถ่ายบ่
ฮะ
คิว
คิว
โอ้
คิวคิวคิว
คิว
เขาเอิ้นว่าปัง กูลังก็เอิ้นมาตัง อีส้มได้อีหวานได้กับบักตังบักตังแล้วก็เอิ้นบักคุม
เออ มาคม
ส้มแล้วก็อีหวานแล้วก็บักเย็นเลย
คิว คิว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 
ชุ่มบานเย็นเนี่ย
โอ้ยสบายตกอยู่เมื่อกี้นี้นะ อันนี้หน่อไม้ถงอะหน่อไม้เฮ็ดถงไว้กินยามแลงทำบะหมี่ ติ๊ดตีโคตรหลายส่งขายเครื่อง คนหลายแห่งพี่น้องพ่อแอม
นั่นก็หมายจำได้แน่แก๊สดิ
นี่ของกิน เอ็มย่อไปกินได้ไปไปกิน
ไม่กินได้ใช่ไหม
เออย่อไปกินน้ำเผาพุ่นเออ อันนี้อันก่อไฟ มา หากมาฮอดก็ต้องกินข้าว มาสาลีอันไว้ปลูกอันเนี้ย
อืม
เอ็ม
ตอนนี้เรามาเลาะ
ยางเลาะบ้าน บ้านอย่างก็ลืมอีกแล้วลืมตลอดเลย
กวขโยมกวน
บ้าน โกนขยมบ้านผาขยม
กวขโยม กวนผา
ไปหาซื้ออัน ไปหาซื้อยาสีฟันหาซื้อเครื่องกิน เมื่อกี้นี่นอนหากระตื่น เมารถ ทางโคตรยากเลยบ้านจะแนม
ยัง
ทางทางบ่ยากแต่ว่ามัน มันทางโค้งโค้งจนว่าเฮาจนเยลมอ่ะ ขับรถอ่ะอะ มาบ้านเท่านี้แหละ สิพาไปเลาะเลย
คนไม่ได้เด้งเลย
ขนมได้ มาทั้งที่ก็บ่ได้ไปไสเลยมีแต่พาเลาะบ้านเลยเนาะ นี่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 ไปดิน้ำพุน้อยๆนี่นี่นี่ ลูกเคยแดดฮ้อนนะ โกะโหยเลยนี่ แดดแล้วตอนประมาณจักโมงนี้เนาะ ประมาณสามสี่โมงอะ เด้นะเขาเอาน้องนะ ตอนนั้นเขาเคยมาอยู่นี่มาบุญ บุญแจกเขาเนาะเนาะ ขนมน้อย เดี๋ยวเมาแล้วทางนั้นก็เมาแล้ว
กินติ่งเฮ็ดติ่ง
แม่ผู้สาวนะพู
โดนธรรมดา มาดอดดิผู้สาวยังมือยังมือ
เพื่อ
มาดอด
บอ
เออหอมหอมแก้มหลายๆมาคนยังมือ
อ่ะ อ๋อขวัญน้าบ่าวอีกแล้วนี่
เอาลม
ยังเลาะบ้าน
อาคิด
บ้านเนี่ย
เพื่อนเต้นเพื่อน
เฮิรนโคตรหลังใหญ่เลยแต่ละเฮิรนหลังให ใหญ่ๆอ้าวเต้นเลยคนน้อยอะเต้นอยู่พอ
เต้นหมดก่อน
<laughs> อากาศโคตรดีโคตรเย็นเนาะบ้านมันมันเกิดขยุก็ต่ำยิ่งๆไอซอนเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังลิ้นอย่างบ่จะอยู่กับไผอยู่กับแม่เฒ่าพาไปเบิ่งกกมะขามเขาก่อนเด้อฟืนดังไฟอันนี้ห้องสีข้าวมีห้องสีข้าวน้อยไว้อยู่เฮือนอีกเนาะสบายสีข้าวเองบ่ต้องไปสีข้าวบ่อนอื่นนี่ผู้บ่าวน้อยมาละบรรยากาศดีนะอยู่บ้านอันเฮิรนเฮิรนโคตรสูงมันก็สิพาไปเบิ่งไปเบิ่งอันนั้นก็ได้อันเด้อแอมเขาอยากกินมะขามเด้นึ่งอย่างอันนึ่งใบตองนึ่งใบตองให้ข้าวต้ม
แน่แน่เดี๋ยวเขาเล่นชื่อเขา
ไปเรื่องถูกนะ
คนอื่นในอยู่แต่ยัง
กองกระเลิมเมื่อกี้นี่มะขามโคตรลายโคตรดกเลยมะขามหวานบ่อันนี้มะขามดกแห้งเนาะ
หวานกับหวานอะไร
ดกแห้งมะขามกันนะ
ตัวส้มตัวหวานนั่นน่ะ
มะขาม
อืม
หวานแล้วมือปลูกเขาไม่ได้เทคนิค
ส้มแม่ วันนี้อ่ะนี่มันออกจากที่สภาค่ะ
ถั่วเหลืองกับข้าวข้าวก่ำบ่
กำได้ตัวมาน่ะ
เออเราซื้อเรามักซื้อข้าวก่ำอืมปนกันบ่หรือว่าข้าวก่ำอันตั้งห้านะ
ปนกันนะ
ปน
เอออันนี้คือบ่แม่นข้าวก่ำเนาะ
นี่เข้านะสาวเข้าไม่
ข้าวปีนี้บ่เจ้าได้ข้าวหลายบ่ปีนี้
ได้สี่สิบเป่า
สี่สิบเป่า
อืมสี่สิบ
มื้อมื้อหน้าบ่สี่สิบ
เออ
เออ
เฮ็ดตัวลายปีนี้เฮ็ด
วันน้าที่ได้เจเจเดียวนะ
เฮ็ดเจ็ดให้
เออเฮ็ดเฮ็ดน้อย เออเจ็ดให้ยังได้สี่สิบปลายสุเภาห้าอันห้าให้พัดได้สิบได้สิบหรือได้เจ็ด
เออ
ตลกแห่งเฮ็ดก็จ้างจ้างคนได้บักหลายๆเฮ็ดได้หน่อยหนึ่ง
เออเห็น เห็นแต่พูดอันนี้เห็นแต่พี่มันได้เลยเบกกับไอ้นี่ไง
อีกอีกมาบุ
บ่ยากปานใด
อันมื้อนี้ก็ถ่ายคลิปก็เสียงดังเนาะมันดังเสียงดังเสียงตู้
บ่สบายอยู่ใดเดี๋ยวนี้นะ บ่ยากปานใด
เจอมาพูดมันพวก
หลายอย่าง เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราสิพาไปเบิ่งอัน
นั่นแหละ
อันเพิ่นห่อข้าวต้มเนาะ อันคลิปนี้ก็
เดี๋ยวอยากรับแล้ว เด้ออยากรับแล้ว
จบเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย
อยากรับแล้วนี่ตาต่ำเลย
ถ่ายหลายบ่ได้เนาะเสียงดัง